ค่ะทุกคน <laughs> อุ๊ย วุ่นวายเชียร์กลับมากับ Maple Vlog อีกแล้วนะเนี่ย ข้างหลังก็คือกำลัง เออ กำลังวุ่นวายอยู่ อยากลงไว้ข้างล่างแล้วไงเมเปิล <laughs> โวยวายอะไรครับ เออ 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 อยู่ไม่สุข อยู่ไม่สุข เออ เออ ก็คือเนี่ย เดี๋ยวไปพาเมเปิลมา อาบน้ำแล้วก็ว่ายน้ำเนาะมาเที่ยวมาอะไรอย่างนี้ เออ รู้แล้วแป๊บนึงสิ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวพานางไปเดินเล่นแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวว่ายน้ำแล้วก็อาบน้ำกัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อนมาด้วยเมเปิลจะได้เจอเพื่อนแล้ว ขอโทษ วันนี้เมเปิลจะได้เจอเพื่อนแล้ว โอ๊ยหายบ้ายัง หายบ้ายัง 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 อืม เออ <laughs> นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวพาเมเปิลไป เดินเล่นแล้วก็จัดการตัวเองนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวว่ายน้ำกัน เย้ เมเปิลพร้อมยัง เมเปิล <laughs> เออ ถอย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  ถอยถอย ไม่ต้องมา ไม่เอา เนี่ยใครว่าเมเปิลอ้วนเมเปิลไม่อ้วนเนาะตัวนิดเดียว ไม่เอาไม่ซุกไม่ซุกเปียกเปียก อ่ะพักพักพักแป๊บนึง แล้วค่อยลงไปเล่นใหม่เออ ในขณะที่ เมเปิลว่ายอย่างชิวๆนะคะเพราะตัวใหญ่ขนหนา ขนมปังที่ตัวเล็กกว่าขนบางกว่าต้องไปตากแดดแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วคนนั้น ขนมปังไหวอยู่ไหมลูก
ไม่ครับ ทำไมลูก
ระวังระเบิดมา ไม่เปิ้ลไม่เอา
หายสั่นแล้วไปลงกอไปลงลูก
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
อาจจะแบบช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เอ้ยน้ำก่อน
ช่วยด้วย
ไปว่ายน้ำก่อนอีกครึ่งชั่วโมงหมูกรอบไม่ใช่หมูกรอบ
เลย
หมูกรอบ
ขนมปังสู้ๆ
ไหวหรือเปล่าอีกชั่วโมงไม่น่าไหว
ต้องกิ่งไหนโอ้ยโดดตุ้มได้เลย อ่าแล้วไก่โอ่ง
รักไก่โอบถ้ารักไก่โอบคนนี้
ถ้ารักไก่โอ่งอุ้ยดีดตัวสุดชีวิต
แต่ไม่เล่นนะ ไม่เข้าไป
อุ้ยสองสองตัวหันหน้ามองกันเลย
น่ารัก
ตุ้มตำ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 ตุ้ม
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ขึ้นบ่อยจังเรา เออสะบัดอ้ายเปียก
ไปหนุ่มไปลุยแล้วลูก นี่พลังงานเยอะไม่ใช่หรอ
อ่าสั่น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 
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
เอ๊
ไม่เอาแล้ว
ปกติพลังงานหนูเยอะไม่ใช่เหรอลูกไปไปไหว้
อืมไปเลยว่ายน้ำก่อนเดี๋ยวไม่หมดแรง
น้ำนมไม่ไหวแล้ว
ยังสู้อยู่ยังหน้าตั้งอยู่
ขนมปังมานี่มา
น้ำนมมาฮะ ตุ้ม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 
นมนม ว้า
โอ้
ว นมปังเออคนเก่งมา
เก่งมากครับโอ้
ก
ไปแล้ว
อ้าวขึ้นแล้วเหรอ ขนมปังไม่ไหวแล้วนะคะขนมปังต้องไปอาบน้ำแล้วในขณะที่
เอะ
ไอ้อ้วนตัวนั้นก็ยัง
ก็ยัง
วิ่งเล่นอยู่ เฮ้ยไปยุ่งกับกระเป๋าแม่มา ไอ้เปิ้ลมา ลงมานี่ลงมา มานี่มา
แม่ลงก่อนเลยแม่
มานี่มา เออลงเองลงเอง ลงเองยังไม่กล้ายังไม่กล้าลงมาไม่ต้องวิ่งอ้อมมา
ทำไมลูก อุ้ย